ต่อไปนะคะเราจะนำในส่วนของแผ่นหลังนะคะมาใส่นะคะ
ใส่กาแฟเลยอีนวลมา เนี่ยถ้าเลี้ยงสองตัวพร้อมกันตอนเด็กๆอ่ะมันจะเป็นอย่างนี้แหละ พูดไม่รู้เรื่อง คุยไม่รู้เรื่องมีแต่คนย่านกันได้ลืม อันนี้มันสุดเลยไหมเนี่ย ปิดหัวเรียบเลยใช่ไหม เพราะหัวมันบานอยู่ไหม โอ้
มันยาวมากนะ
ก็นั่นน่ะสิคือมันต้องแข็งแรงมันก็เลยต้องยาว รับน้ำหนัก อ๋อน็อตทุกอันหรือเปล่าวะ อ๋อ อ่ะเรียบร้อย เดี๋ยวอันไหนอีก